ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เราอยู่ที่เมืองบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารที่ก่อตั้งมาหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะครับ คือร้านอาหารชื่อนี้นะครับ เนี่ย คาลูคูบี เนี่ยสามารถกดเพื่อเอาเหรียญได้นะเหรียญที่ระลึกเนี่ย เหรียญที่ระลึกของร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ราคาสิบห้า ลีก็ประมาณร้อยกว่าบาท อาหารมีสองชั้นฮะ มีกระจก มีขึ้นชั้นบน เป็นทรงไม้นะฮะ มีตู้ไวน์ นะ มีตู้ไวน์สวยมาก เยอะมาก เคาน์เตอร์บาร์ มีตัวตลกโชว์ด้วย มีดนตรีเล่นให้โชว์ด้วยนะครับ เนี่ยตู้ไวน์ มีดนตรีเล่นโชว์ด้วย ของเราวันนี้ทานสลัดไก่ อันนี้ก็เป็นของหวานนะครับเป็นอะไร ไม่รู้ นะ โดนัท เนี่ยอร่อยนะครับ ทานให้อร่อย มื้อค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่เมืองบูดาเปสต์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านนอกนะครับ ว่าร้านนี้ อยู่ที่ย่านไหน คนทานเยอะมากบอกว่าเป็นร้านดังของบูดาเปสต์นะครับอาบูคาเลส บูดาเปสต์มันดานูบนะครับ ฮังการีติดกัน อันนี้เราจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูนะครับ ว่าร้านข้างนอก เป็นยังไง อยู่ย่านเมืองเก่าที่มามาในวันแรกนะ อันนี้นะ ด้านนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ นะ ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้ นะครับ เนี่ย อาคารสวยเลยนะครับดูอาคารเขา เนี่ยไม่ธรรมดานะครับร้านนี้ นะถ้าท่านมาบูคาเรสต์โรมาเนีย แวะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่ร้านอาหารแห่งนี้ ร้านดังนะครับ อยู่ในย่านเมืองเก่า ที่เรามาในวันแรก เนี่ย ชื่อร้านนะครับ คูลูคูบี อาหารประมาณนี้อีกด้านหนึ่ง ดูอีกด้านหนึ่ง นะ วันนี้เรากินสลัดไก่ สลัดไก่ก็คือเอา กระหล่ำมาซอยๆแล้วก็ใส่มายองเนสอะไรประมาณนี้แต่ อร่อยครับอร่อย ดีมากทีเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีนะ ด้านในเขาจะบอกถึงว่า ร้านอาหารแห่งนี้ ก่อตั้งเมื่อไหร่นะครับเนี่ย นะฮะเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ วันนี้มีเล่นเปลี่ยนเล่นไวโอลินด้วยนะครับ เนี่ยคนสีรูปหล่อมาก อย่างที่บอกฮะร้านอาหารที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสี่นะฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่งปีครับท่านผู้ชม คนสีไวโอลินรูปหล่อนะครับ